2บวก3บวกระยะสั้นของวิริยะครับพี่เบี้ยเริ่มต้น617บาทครับ
อือฮึ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วมีผลิตภัณฑ์ไหนที่น่าสนใจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไหมคะ
อ๋อช่วงเทศกาลผมจะแนะนำเป็น2บวก3บวกระยะสั้นของวิริยะครับพี่ก็คือจะคุ้มครองตามระยะที่เราเลือกครับจะมีตั้งแต่30วัน90 วัน180วัน
อือฮึ อืม
เบี้ยเริ่มต้น2บวกอยู่ที่617บาทครับ3 บวกอยู่ที่543บาทจะมีทุนให้เลือกตั้งแต่100,000
ค่ะ ค่ะ
200,000จนไปถึง500,000เลยครับ
อ๋อคือลูกค้าสามารถเลือกทุนประกันได้ตั้งแต่100,000 บาทขึ้นไป
ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะแล้ว2บวก3บวกแบบเนี้ยคุ้มครองเหมือนประเภท2บวก3บวกทั่วไปไหมคะ
เหมือนกันเลยครับแค่จะคุ้มครองตามระยะเวลาที่เราซื้อแค่นั้นเองในส่วนความคุ้มครองของเรื่องทุนประกันรถหรือทุนประกันบุคคลภายนอกต่างๆจะเหมือนเดิมกับ2บวก3บวกธรรมดาเลยครับ
อ๋อก็คือความคุ้มครองเหมือนกับประเภท2บวก3บวกเต็มปี
ใช่ครับ
อ๋อเพียงแต่ว่ามาคุ้มครองเริ่มต้นที่30วันแล้วลูกค้าสามารถเลือกจำนวนวันที่คุ้มครองได้
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วมีค่าเสียหายส่วนแรกไหมคะ
ไม่มีเลยครับจะเป็นเหมือน2 บวก3บวกวิริยะเลยครับ
อ๋อ แล้วกรมธรรม์ออกเร็วไหมคะ
อ๋อไม่ถึง5นาทีเลยครับถ้าแจ้งงานปุ๊บส่งสำเนากรมธรรม์ให้เลยครับใช้แค่สำเนารถยนต์ก็สามารถออกกรมธรรม์ได้เลยครับ
ลูกค้าจะได้กรมธรรม์เร็วนี่คือส่งผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
เดี๋ยวผมส่งสำเนากรมธรรม์ผ่านไลน์ส่วนตัวไปให้ก่อนครับถ้าลูกค้าอยากได้กรมธรรม์ตัวจริงทางเรามีบริการรับจัดส่งครับ
อือฮึ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ Designinsure มาได้เลยนะคะ เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจประกันภัยได้มากขึ้น ให้เราดูแลประกัน คุณมั่นใจได้